เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้านางสาวปวีณาปากดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแก่งทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีความสำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก กิจวัตรประจำวันทุกอย่างจะมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้นักเรียนต้องคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้แก่ การสังเกต การจัดกระทำ และสื่อความหมายข้อมูล การลงความเห็นจากข้อมูล การตั้งสมมติฐาน การตีความหมายของข้อมูลและลงข้อสรุป ทุกทักษะมีความสำคัญเท่าเทียมกัน การจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการแยกของแข็งออกจากของแข็งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มักพบปัญหาในการเรียน เนื่องจากนักเรียนมีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนมองว่าวิชาวิทยาศาสตร์ยากเกินไป จึงไม่สนใจในการเรียน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ไม่น่าสนใจ มีสื่อการสอนไม่เหมาะสม ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนด ดังนั้นข้าพเจ้าจึงจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามรูปแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ โดยข้าพเจ้าได้เลือกรูปแบบการสอนที่หลากหลายสอดแทรกกระบวนการเรียนรู้ได้แก่ 1. วิธีการสอนโดยใช้การสาธิต เป็นกระบวนการที่ครูใช้ในการช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้เกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยการแสดงหรือการกระทำให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อมๆกับการบอกอธิบาย เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการสังเกต ซึ่งการสาธิตการแยกสารของแข็งออกจากของแข็งด้วยการฝัดข้าว ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ใช้ในการแยกแกลบออกจากข้าวสาร นักเรียนได้ร่วมสาธิตด้วย นักเรียนมีความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก 2. วิธีการสอนโดยใช้การทดลอง เป็นกระบวนการที่ครูเป็นผู้สร้างสถานการณ์ปัญหา และให้นักเรียนเป็นผู้ลงมือทดลอง ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปการเรียนรู้ที่ได้รับจากการทดลอง ซึ่งให้นักเรียนได้ลงมือทดลองแยกสารผสม และออกแบบการทดลอง ให้เลือกอุปกรณ์การทดลองให้เหมาะสมกับการแยกสารผสมแต่ละชนิด การสอนด้วยวิธีนี้ทำให้นักเรียนได้คิด วิเคราะห์ และสรุปด้วยตนเอง ทำให้สมาชิกทุกคนในกลุ่มมีส่วนร่วมในการทดลอง จนเกิดเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 3. เทคนิคการสอนแบบระดมสมอง เป็นการระดมความคิดจากทุกๆมุมมอง โดยไม่มีการตัดสินถูกผิดของสมาชิกในกลุ่ม เพื่อหาทางเลือกในการตัดสินใจ ความคิดใหม่ๆ และใช้การวางแผน โดยให้นักเรียนระดมความคิดเกี่ยวกับการแยกของแข็งออกจากของแข็ง เป็นขั้นตอนที่นักเรียนทุกคนในกลุ่มต้องแสดงความคิดเห็นร่วมกัน 4. วิธีการสอนรูปแบบการจัดระบบความคิดโดยใช้แผนผัง เป็นเทคนิคการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนถ่ายทอดความรู้ที่ได้เรียนรู้มา สรุปเป็นองค์ความรู้ในลักษณะของแผนผัง ซึ่งในเนื้อหาเรื่องการแยกของแข็งออกจากของแข็ง ได้ให้นักเรียนเขียนแผนผังในลักษณะของแผนผังความคิด Mind Mapping เทคนิคการสอนนี้ให้นักเรียนภายในกลุ่มได้ร่วมมือกันทำงาน เกิดความสนุกสนานและสามัคคีกัน ในการใช้แผนการเรียนรู้ครั้งนี้ มีการร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสมผ่านกระบวนการ PLC ของครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยมีการวิเคราะห์สาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล ทุกขั้นตอนมีการกลั่นกรองเป็นอย่างดี เพื่อให้ได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนานักเรียนได้เต็มศักยภาพ ข้าพเจ้านางสาวปวีณาปากดี ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ